เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมมีเช่นเคย Panda Man นะ ก็ถ้าใครได้ติดตามศึกดวลที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ทำการคว้าแชมป์สมัยที่ 7 สำเร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ถ้าใครได้ดูเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นศึกดวลที่มันแล้วก็ตึงมือมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครที่ได้ติดตามรับชมไปแล้วเนี่ยก็จะได้รู้เลยนะครับว่าโซนิกของผมแล้วก็ทัตสึมากิของผมเนี่ยมันทั้งเร็วทั้งแรงนะ ก็ถ้าใครอยากดูหรือว่าอะไรเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ช่องน้องบาสหรือว่าช่องพี่กีกี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้บรรยากาศสดๆเนี่ยก็ไปดูไลฟ์สดของน้องบาสนะครับ ส่วนของพี่กีกี้เนี่ยเขาก็จะมีแวะไปดูในคู่ของผมบ้างนะ โอเคนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปดู พลังของทัตสึมากิแล้วก็ความเร็วของเจ้าโซนิกนะครับว่าใน1อาทิตย์เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูความแรงของทัตสึมากิก่อนเลยนะครับผมไปทำการ จัดตัวแล้วก็สู้เป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็ทัตสึมากิเพียวๆเลยนะครับตัว damage หลักนะโซนิกแค่มา buff ความเร็วเฉยๆคอคืออะไรเนี่ยก็ไม่มีนะครับจังหวะนี้สับลงมาแล้วนะเราเจอกระทางของคอปูบอมนะครับ แล้วจังหวะนี้ตัวเอกของเราทัตสึมากิยกมาปั๊มเข้าไประเบิดมาอยู่ที่6,500,000 damage ทะลุโล่ปูบอมไป6ล้านนะโคตรแรง มาแล้วดูโซนิกเขาให้ดีนะครับปื้มเข้าไป2ล้าน9นะ damage ต่อเนื่องสถานะฟอสเนี่ยระเบิดไป2ล้าน9เลยนะครับผมนะเกือบ3ล้านเลยนั่นเองนะเป็นอะไรที่โคตรแรงจริงนะครับก็ถ้าใครที่ติดสถานะสนามพลังของทัตสึมากิของเราเนี่ยบอกเลยว่าตายรายตัวแน่นอนนะครับ จังหวะนี้โซนิกเข้าไปปิดงานเลยหรือเปล่าสับมามีสถานะไม่ย่อท้อหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้ทัตสึมากิยกมา ปั๊มเข้าไปครับเรียบร้อยนะครับผมนะหมาฟอบ้านแมนก็ล่วงลงไปเป็นไงบ้างครับผมนะทัตสึมากิของเราแรงไหมท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราพาไปดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับผมนะก็จะพาไปดูของทางด้านของคุณพี่อะตอมแล้วกันนะครับนะหัวกิวของเรานั่นเองมาเลยครับผมนะโซนิกเราไวจัดๆอยู่แล้วทำการ buff ความเร็วมาให้กับทัตสึมากิดอกนี้สับไปที่ปู่บอมลงมาโอ้เต็นชแนลนะมีเต็นชแนลเมนด้วยนะครับจวนนี้ทัตสึมากิของเรา ulti มาแล้วบัม4ล้าน3นะครับผมโอ้โหโลยังอยู่นะถือว่าโลทางฝั่งของพี่อะตอมเนี่ยค่อนข้างแข็งพอสมควรเลยอ้าวแล้วหน้ากากหวานล่วงลงไปนอนแล้วนะครับ โอ้โหแรงจะจัดมาเดี๋ยวเรามาสังเกตที่นี่ฮะเรียบร้อยครับตายรายตัวนะครับโอ้โหแรงจริงๆนะบอกเลยนะว่าถ้าไม่ถึกจริงนี่ยืนอยู่ต่อไม่ได้นะครับนะโดนสถานะฟอร์ของเราไปมาครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับผมนะก็ขออนุญาตไปตีน้องบาสหน่อยละกันโอ้น้องบาสนี่ไม่มีปู่บอมด้วยนะครับรู้สึกว่าจะเกลือไปนะ เอาละผมจังหวะนี้โซนิกเราเปิดก่อนอีกเช่นเคยสับไปที่ซุยริวสับหัวลงมาจังหวะนี้ damage ที่2,400,000 damage แล้วทัตสึมากิของเราก็ ulti ยกมาทั้งทีมบึ้มเข้าไป7ล้าน damage นะโอ้โหล่วงไปถึง3ตัวแล้วไอตัวหัวชมพูก็ปล่อยระเบิดออกมาจังหวะนี้มาพบ้านแมนแฟตทะลวง damage อยู่ที่1,400,000 damage นะครับดรจีน่าทำการโจมตีธรรมดาไป ตอนนี้ก็ปล่อยให้พวกลูกกระจอกเนี่ยมาทำการตีก่อนนะครับผมนะอ้าวแล้วล่วงไปแล้วนะครับโดนสนามแรงบิดจังหวะนี้โซนิกเข้าไปปิดฉากเลยหรือเปล่ายังมีสถานะไม่ย่อท้ออยู่อีกนะครับสำหรับหมาโฟบันแมน แล้วทัตสึมากิของเรายกมาจังหวะนี้น่าจะเรียบร้อยนะครับนะแรงจะจัดเพิ่มเข้าไป1,300,000จบไปแล้วครับผมนะเป็นไงบ้างครับผมนะสำหรับความแรงของทัตสึมากิของเราก็กล้าพูดเลยว่าในละแวกเซิร์ฟใกล้เคียงนะตอนนี้เนี่ยทัตสึมากิของเราความแรงน่าจะเป็นอันดับ1ได้เลยนะครับ แต่ว่าหลังจากจักรพรรดิเด็ก SNR บวกเข้ามาเนี่ยน้องทัตสึมากิของเราก็น่าจะ drop ลงไปเยอะมากๆเลยนะเพราะว่าเจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันสามารถกันสถานะต่อเนื่องของทัตสึมากิได้นะ แต่ว่ามีการปรับมาใหม่ให้มีโอกาส 50% ในการเจาะการต้านทานนี้นะครับก็ถือว่ายังพอเล่นได้นิดนึงนะครับดีกว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะส่วนจักรพรรดิเด็กเนี่ยผมจะเอาดีหรือเปล่านี่ยังไม่รู้เลยนะครับผมนะแต่ถ้าสมมุติว่าผมไม่เอาจักรพรรดิเด็กเนี่ยในศึกดวลต่อๆไปเนี่ยผมน่าจะไม่ได้แชมป์แล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของรหัสหรือว่าพี่มะละกอแมนนั่นเองนะว่าเขาจะทำการจัดจักรพรรดิเด็กหรือเปล่านะครับถ้าเขาจัดเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดมากๆนะโอเคนะครับผมนะเรามาดูพลังของทัตสึมากิของเราตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่2,300,000นั่นเองนะครับจากตอนแรกเนี่ยแค่1,800,000เองนะภายในอาทิตย์เดียวเนี่ยก็เด้งขึ้นมาประมาณเท่าไหร่วะ500,000เลยนะครับนะประมาณ500,000นะจาก1,800,000มา2,300,000แล้วก็ในทางด้านของเซตอุปกรณ์เนี่ยก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นเลยนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่กางเกงกับเครื่องประดับเนี่ยเป็นโจมตีความเร็วนะผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยล้วนเลยนะเพราะว่าเรามีเจ้าโซนิกเนี่ยในการ buff ความเร็วให้กับทัตสึมากิของเราอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมพาไปดูพลังโจมตีของทัตสึมากิตอนนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะพลังโจมตีทัตสึมากิตอนนี้ของเราก็อยู่ที่ 650,000เลยนะครับนะเกือบๆ 650,000ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แรงมากๆนะครับ HP อยู่ที่1,400,000นั่นเองโอเคนะครับผมนะมาถึงตัวต่อไปเจ้าโซนิกของเรานั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยอยากรู้มากเลยนะว่าความเร็วโซนิกผมเนี่ยเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำการ เปิดให้ดูภายในคลิปนี้เลยนะก็ต้องขออภัยนะที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้เปิดนะเพราะว่าอยากให้ลุ้นๆกันนะครับว่าความเร็วใครเนี่ยจะเร็วกว่ากันนะถ้ารู้ก่อนเนี่ยมันค่อนข้างเดาผลได้ง่ายเลยนะครับโบนัส speed ก็เหมือนเดิมนะครับ3แถวส่วนเซตอุปกรณ์บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับผมนะโจมตีความเร็วทุกชิ้นชุดเสื้อเนี่ยก็เป็น5ดาวนะครับกางเกง5ดาว ส่วนเซตนักบวช2ชิ้นเนี่ยก็6ดาวตันแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะก็ตอนนี้เนี่ยถ้าได้เสื้อกับกางเกงเป็นเซตนักบวชเนี่ยบอกเลยว่าเร็วจัดๆนะเร็วโคตรๆเลยนะครับโอเคนะผมนะเดี๋ยวเรามาดูความเร็วรวมกันนะครับว่าโซนิกตอนนี้เนี่ยมันจะความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะเรากดพร้อมกันเลย ปื้มเข้ามานี่นะครับผมนะความเร็วเราตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,000 กับอีก 1 หน่วยนะครับ1001นะเลขสวยมากๆนะครับก็ขึ้นหลักพันแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเซิร์ฟที่เปิดได้ไม่นานเนี่ยผมว่ามาขนาดนี้ได้เนี่ยก็ดีมากๆแล้วนะครับ ก็ต้องขอเอ่ยถึงพี่มะละกอแมนนิดนึงนะครับว่าเขาเป็นคนเล่น One Punch Man ได้แบบดีมากๆเลยนะครับเขาทำทีมมาดีมากๆเลยนะก่อนที่จะส่งต่อให้กับผมนะครับผมแค่มาทำการเติมต่อเติมนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็โดยหลักๆแล้วเนี่ยมาจากพี่มะละกอแมนล้วนๆเลยนะครับโบนัส speed 3แถวภายในแบบ สำหรับเซิร์ฟใหม่ๆนี่ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เร็วมากๆนะ ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะครับเพราะบางคนเนี่ยกรอบแดงยังหา 3 แถวไม่เจอเลยนะครับ ก็ต้องขอชมพี่มะละกอแมนเลยนะครับว่าสุดยอดจริงๆนะครับในการหาอุปกรณ์หาการ์ด buff อะไรเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเราเซิร์ฟเปิดทีหลังเนี่ยสามารถทิ้งขาดเซิร์ฟที่เปิดก่อนหน้าเราได้แบบแทบจะขาดลอยเลยนะทำมาดีมากๆเลยนะครับสำหรับพี่มะละกอแมนโอเคนะครับผมนะต่อไปก็จะเป็นทางด้านของเจ้าโจซีนั่นเองนะครับตัวที่ combo กับทัตสึมากิได้อย่างดีมากๆเลยนะเพราะว่า passive เจ้าโจซีเนี่ยมันจะดูดซับ 60%นะครับของ damage ต่อเนื่องยิ่ง damage ต่อเนื่องเราแรงเนี่ยมันก็จะทำ damage โบนัสให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยก็แรงขึ้นไปอีกนะครับก็อย่างที่เห็นมาแล้วนะครับว่าทัตสึมากิของเราเนี่ย damage ต่อเนื่องอยู่ที่2ล้าน9นะครับก็เจ้าโจซีก็ทำการดูดซับ damage จาก2ล้าน9มา 60% นะครับแล้วก็ทำการระเบิดไป ส่วนในรอบหน้าเนี่ยผมคิดว่าจะเอาทางด้านของเจ้า Hellfire Flame เนี่ยลงไปเล่นดูนะครับนะว่าจะไหวหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยบางคนถามว่าผมเนี่ยจะจัดหรือเปล่านะก็ต้องบอกว่าแล้วแต่พี่มะละกอแมนนะครับแต่ว่าที่ได้คุยกับพี่เขาเนี่ยพี่เขาบอกว่า น่าจะเอานะครับผมนะก็ติดตามรับชมกันได้เลยก็ถ้าเอามาเนี่ย อาจจะสามารถทำขึ้น 5 ดาวภายในวันแรกได้เลยนะครับนะถ้าตอนเราสุ่มเนี่ยมันมีโอกาสได้เศษจักรพรรดิเด็กด้วยใช่ไหม ก็น่าจะไม่ยากนะครับนะสำหรับการทำเจ้าจักรพรรดิเด็กขึ้น 5 ดาว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะมาก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์ผมนะครับในการ คว้าแชมป์ในศึกด่วนที่ผ่านมานะรู้สึกว่าจะมีคนทายทั้งหมด 472 คนเลยนะครับโอ้โหไปเลยที่เยอะมากๆนะแอบกดดันนะครับถ้าแพ้มาเนี่ยเขาด่ากูแน่ๆเลยแต่ก็ต้องขอบคุณนะครับผมนะแต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยบอกเลยว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับก็จะพยายาม อัพพลังดันขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็เต็มที่เหมือนกันนะโอเคนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ damage ทัตสึมากิแล้วก็ความเร็วโซนิกของผมนะครับนะก็ได้รู้กันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าจะไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนนะครับจะอัพขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะจนกว่าเจ้าจักรพรรดิเด็กเอเซนาบวกเนี่ยมันจะเข้ามานะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย